สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบกับแซ่บกับสวดอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้ได้ไข่ลูกจ้าไข่ลูกอีกแล้ว <laughs> กินแล้วยามวันนี้แซ่บเด้อจ้า <laughs> พี่อันนี้แกะไปแล้วอู้เบิ่งเลยพี่อันนี้พร้อมบินเลยจ้าพร้อมบินเลยเป็นโตโคโลคิเลเลยค่ะนี่หู้นี้แกะไปแล้วค่ะอันนี้ไข่ด่านอันนี้โตเลยมั้งนี่น้ำจิ้มก็ได้อันน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นล่ะค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดกับแจ่วอันแจ่วเกลือแจ่วหยังเพิ่นผักแพรวสองอันนี้แกะไปแล้ว <laughs> แกะโชว์ส่วนน้ำจิ้มน้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้ยเนาะ <laughs> อันนี้วื้อนี่ค่ะแยกส่วนออกมาละโตมันไข่เป็ดจ้ะน้ำจิ้มซีฟู้ดตวดลงไปตัวใหญ่เลยอันนี้ <laughs> นี่ไข่ด่านนั่นอันนี้ไข่ยังบ่เดี๋ยวสลัดเนี่ยค่ะ <laughs> ตัวใหญ่อีหลีเอ้ยมองแกะเปลือกสวดน้ำจิ้มครับ <laughs> เปลือกติด มันตัวนี้ใหญ่ปะ ใหญ่ปานนี้ระยะที่เท่าใดก็บ่จักจ้ะ อันนี้บ่อันนี้บ่น่าใหญ่แกะไปรุ่นไปจ้ะ หืมบ่ใหญ่จั่งใด ว้าย <laughs> ฟงๆ หืมแกะออกมาแล้วเลขที่ออก บื้อ <laughs> เดี๋ยวสิบี้ให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่มี <laughs> เออพี่โทเป็นคนแล้วค่ะ อุ้ย นี่ไข่ด้านจ้ะ นี่น่าสิเป็นไข่อิหยัง บ่รู้คือกันค่ะ ไข่ อืม อือฮึ ไข่ด้าน ข้าวกับแซ่บ กรึบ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 อยู่ค่ะไข่ด้าน ใส่เลยนะคะ เออคือใส่หลายแท้ บ่เข้มซะบ่ พี่มาจ้ะ เออ <laughs> ตีแบบนี้ ดูดน้ำ ดื่มด่ำความนัว แซ่บ แซ่บนางก็แซ่บ บ่น่ามึนดอกจ้ะ แซ่บแหมจ้ะ ขออภัยผู้บ่อั่นบ่บ่บ่กินไข่อั่นแบบนี้แหน่เด้อจ้ะ เอ๊ยอันนี้ตัวน้อยค่ะ เอ้อ อันนี้บ่อันนี้บ่เป็นหยังค่ะ กูรู้ขี้ดี นี่ใส่น้ำจิ้มจ้ะ อุ๊ย อืมเพิ่นแยกออกให้ อืม อืมโตอ่ะ มากินตัวเนี้ยบ้างค่ะ อืม น่าเอียบ อันนี้ก็สิใหญ่กว่าหมู่แล้วจ้ะนี่ อืม สดค่ะลองจิ้มอ่ะ นี่จ้ะอันนี้ไข่ด้าน เพ่ อืม เป็นขนเลย น้ำจิ้มแซ่บแซ่บจิ้มเผ็ด แซ่บ <laughs> กับผักแพรว เข้ากันคักจ้ะ แต่ผู้ใดพากินอู้แซ่บคักเพิ่นก็รู้ว่ามันเข้ากันเนาะ ก็ฝากขอขอบคุญขอบคุณพี่ๆน้องๆที่มารับชมรับเบิ่งให้เด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับสาวสวยเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ <laughs> ขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ